สวัสดีค่ะ วันนี้ อาร์ แอล ก็กลับมาพบกับทุกๆคนอีกแล้วนะคะ วันนี้ อาร์ แอล จะพาทุกคนมาเดินชมบรรยากาศในท้องทุ่งที่ประเทศเยอรมันกันต่อนะคะ เอ่อ เมื่อคราวก่อนเนาะ อาร์ แอล ได้พาทุกคนไปชม เอ่อ ทุ่งข้าวสาลีแล้วก็ข้าวบาเล่เนาะ แล้ววันนี้เนี่ยในคลิปนี้ อาร์ แอล ก็พาไปชมต่ออีกว่าที่เยอรมันเนี่ยเขานิยมปลูกอะไรในช่วงฤดูร้อนนะคะ ก็ปลูกมาตั้งแต่ฤดูใบไม้ผลิแล้วล่ะ แต่ว่าจะมาเก็บเกี่ยวผลผลิตในฤดูร้อนนั่นเองเนาะ ก็จะเป็น เอ่อ ชาวไร่ชาวนา ถ้าเปรียบเป็นเหมือน เอ่อ ที่บ้านเราเนาะ ก็จะเป็นชาวไร่ชาวนาของที่เยอรมันเนี่ย เขาปลูกอะไรกันบ้างนะ ก็จะเห็นได้ว่ามีหลากหลายชนิดด้วยเช่นเดียวกันแต่มีอยู่สิ่งหนึ่งนะคะ ในคลิปนี้ที่ไอไม่มั่นใจนั่นก็คือสิ่งที่ไอกำลังจับอยู่นะตอนนี้ ไอไม่แน่ใจว่ามันคือต้นอะไร ใครรู้ช่วยบอก ไอ แอล ที ก็แล้วกันเนาะ สำหรับคนที่อยู่เยอรมันนะคะ ถ้ารู้ก็ช่วยบอก อาร์ แอล ได้นะคะ ชมไร่มันฝรั่งกันต่อนะคะ ส่วนมันฝรั่งที่นี่ก็นิยมปลูกมากพอสมควรเช่นเดียวกันนะคะ ไม่ ไม่แพ้กับ เอ่อ ที่เห็นไร่ ข้าวสาลีหรือว่าข้าวบาเล่เนาะ ก็เพราะว่าอย่างที่ไอบอกนะ ก็แล้วแต่ว่า เขาจะเลือกสรรปลูกพืชชนิดไหนเนาะ ก็คงจะเหมือนบ้านเราว่า เออ ดินที่นี่หรือว่าเจ้าของที่นี่ชาวไร่ชาวนาชาวสวนที่นี่ของแต่ละคนเนี่ยชอบปลูกอะไรเนาะ ก็เลยจะเห็นหลากหลาย เพราะฉะนั้นไอก็เลยเก็บมาฝากในความหลากหลาย อยากให้ทุกคนเห็นในหลายๆมุมหลายๆด้านนะคะ เสน่ห์ของมันฝรั่งอย่างหนึ่งก็คือเห็นไหมคะ ดอกเขาสวยมากๆเลยนะคะ มองไปนี่เหมือนกับว่าเป็นทุ่งดอกไม้ใช่ไหมคะ เนี่ยจริงๆแล้วคือทุ่งดอกมันฝรั่งนั่นเองนะคะ ตอนนี้ดอกเขากำลังบานสะพรั่งอีกไม่นานเขาก็จะสามารถเก็บหัวไปได้นะคะ เมื่อถึงเวลาก็จะมีรถมาเก็บเกี่ยวไปเองเนาะ เจ้าของเขาก็จะใช้รถเก็บนะคะ แล้วก็รถก็จะคัดสรรเอาว่า เออ ลูกเขาเรียกว่าหัวเนาะ หัวมันฝรั่งหัวไหนที่สวย หัวไหนที่ไม่สวยก็จะคัดสรรออกไปเองนะคะ เขาก็จะ เขามีกระบวนการคัดเลือกนะ รถเขาจะทำการคัดเลือกเองนะว่าอันไหนควรที่จะเอาไปส่งขายได้ในราคาดีไหม อันไหนที่ควรจะ โละทิ้งนะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้เนาะสำหรับคนที่นี่นะคะ ก็เขาก็จะทำแบบนี้สำหรับชาวไร่ชาวนา นะคะ ชาวสวนที่นี่จะประมาณนี้ค่ะ เพราะว่าที่นี่เนี่ย อาร์ แอล จะเห็นส่วนมากแล้วเนี่ย ชาวไร่ชาวนาของที่เนี่ยไม่ได้ใช้แรงงานคนนะคะ อาร์ แอล เห็นแต่ละครั้งเนี่ยจะใช้คนไม่เกินสองคนนั่นก็คือคนขับรถหนึ่งคนแล้วก็อาจจะมีคนที่อยู่ท้ายรถอีกหนึ่งคนนะ เพราะจะใช้ประเภทเครื่องจักรเครื่องยนต์มากกว่า ไม่ว่าจะเป็นการ ปลูกหรือแม้กระทั่งเวลาเก็บผลผลิตนะคะของที่นี่นะ เพราะว่า ไม่เคยเห็นคนแบบเป็นห้าคนสิบคนใน การทำไร่ทำสวนของที่นี่เลยเนาะ อันนี้ อันนี้ อาร์ แอล พูดในส่วนที่ อาร์ แอล อยู่และเห็นในโซนนี้นะ ไม่ได้พาดพิงถึงที่อื่นๆเนาะ ก็เล่าสู่กันฟังนะคะ แล้ว อาร์ แอล ก็พาทุกคนมาชมไร่ข้าวโพดต่อเนี่ย ไร่ข้าวโพดที่เห็นอยู่ด้านหน้านี้นะคะ เป็นไร่ข้าวโพดที่ปลูกเอาไว้ให้สำหรับวัวนะคะ อันนี้เป็นข้าวโพดที่คนกินไม่ได้นะคะ เพราะว่าที่นี่เขาจะแบ่งแยกออกนะ จะมีข้าวโพดสำหรับปลูกไว้ให้วัวกิน แล้วก็จะมีข้าวโพดที่เอาไว้ให้สำหรับคนกินนะคะ แต่ว่าข้าวโพดที่เอาไว้สำหรับวัวเนี่ย เราอย่าไปกินนะ เพราะว่า <laughs> มันไม่มีรสชาติ อาร์ แอล พูดในส่วนที่ว่าคนที่เขาได้ลองชิมแล้วเขาบอกต่อมานะ อาร์ แอล ก็ยังไม่ได้ชิมหรอกนะ แต่ว่าก็คิดว่ามันน่าจะเป็นข้อมูลที่น่าเชื่อถือได้นะคะ <laughs> แล้วไร่ต่อมานะคะ ไร่นี้ก็คือไร่ สำหรับปลูกต้นน้ำตาลนั่นเอง เอ้า รถไฟผ่านมาอีกแล้วนะคะ <laughs> เอ๊ะ รถไฟนี่รู้สึกว่าจะตามมาแอลเนี่ย นี่มันคนละเมืองที่คราวที่แล้วแล้วนะเนี่ย นะ ตอนนี้น่าจะเป็นรถไฟสำหรับขนไม้หรือเปล่าไม่แน่ใจ อ้าว จะมาพาชมไร่สวนสักหน่อยนะ รถไฟดันตามมาแอลมา ดูสิคะ <laughs> น่าจะเป็นเสียงรถด่วนขบวนสุดท้ายหรือเปล่าเนี่ย โอ้ยหนอ ไปไหนก็ตามตามดีจริงๆรถไฟเนี่ยนะ เรามาเล่ากันต่อดีกว่าเนาะ เรามาบอกเล่า เก้าสิบ กันดีกว่า <laughs> นี่ก็คือต้นน้ำตาลนะ สำหรับท่านไหนที่อาจจะยังไม่เคยเห็นเนาะ ต้นนี้นะคะ เขาปลูกเอาไว้สำหรับทำน้ำตาลทรายนั่นเองนะคะ เขาจะหัวมันนะคะ ไปผลิตเป็นน้ำตาลนะคะ เมืองที่ อาร์ แอล อยู่เนี่ยก็จะมีโรงงานน้ำตาลนะคะ ก็คนที่นี่เขาก็เลยปลูก แล้วก็เมื่อถึงเวลาเขาก็ เก็บส่งให้กับโรงงานผลิตน้ำตาลนะคะ ก็สะดวกสบายเลยนะ ถ้าเป็นบ้านเราก็น่าจะผลิตน้ำตาลจากต้นอ้อยใช่ไหมคะ แต่ที่นี่ อาร์ แอล ก็เรียกว่าต้นน้ำตาลนะคะ เอ่อ เมื่อ ปีก่อนโน้น อาร์ แอล เคยทำไปแล้วล่ะนะคะ แต่ว่า ในคลิปนี้เนี่ย อาร์ แอล ก็อยากจะเอามารวบรวมไว้ด้วย เพราะว่ามันจะเป็นคนละในช่วงเวลากัน แล้วก็เป็นในคนละพื้นที่คนละเมืองด้วยนะ ก็อยากให้เห็นนะว่าที่นี่เขานิยมปลูกอะไรนะคะ ก็เลยเก็บมาฝากค่ะ ก็จะได้เห็นหลากหลายนะว่าชาวไร่ชาวนาของเอ่อที่เยอรมันเนี่ยเขานิยมปลูกอะไรกันบ้างนะคะ แล้วดอกที่เห็นอยู่ด้านหน้านี้นะคะ เป็นเพียงดอกหญ้าชนิดหนึ่งนะคะ แต่ว่าแม้กระทั่งดอกหญ้ายังสวยเห็นไหมคะ แต่ว่าอย่างที่บอกเสมอนะ ดอกหญ้าก็คือดอกหญ้านะคะ สวยในที่ของเขาเนาะ เราไม่ไปแตะต้องนะคะ เพราะว่าต้นนี้นะเจ็บมากขอบอก <laughs> หนามของเธอเจ็บมากนะ แต่ว่า อาร์ แอล เนี่ยเห็นแล้วแบบ เออ เห็นว่าเขาสวยดีก็เลยเก็บมาฝากทุกคนให้เห็นว่าแม้จะเป็นดอกหญ้าก็เป็นดอกหญ้าที่สวยและมีคุณค่าได้ในตัวเอง แต่ให้เขาสวยอยู่ในที่ที่ของเขาควรจะอยู่เนาะ นี่แหละค่ะ ก็อยากจะเห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ มีคุณค่าในตัวเอง มีความสวยงามในตัวเอง เพราะฉะนั้นแล้วเราจงภูมิใจที่เราเป็นตัวของเราเองเช่นเดียวกันเนาะ แล้วหลังจากที่พาทุกคนเนี่ยเดินชมนะ ตามท้องไร่ท้องนานะ ชาวไร่ชาวสวนปลูกอะไรแล้วในเยอรมัน ไอก็พาทุกคนมาพักผ่อนรีแลกซ์นะคะ มาชมบรรยากาศแม่น้ำนะ เย็นสบายตาสบายใจกันดูบ้างนะคะ เป็นอ่างเก็บน้ำนะคะ ที่อยู่บริเวณที่ไม่ห่างจากไร่สวนที่ อาร์ แอล พาทุกคนไปชมมานั่นแหละนะ ก็อยากจะให้ทุกคนได้ ดื่มด่ำความ สดชื่นนะคะของธรรมชาติด้วยเนาะ แล้วก็ได้รับไอน้ำเย็นๆนะคะ ทำให้จิตใจของเราเยือกเย็นนะ แล้วคลิปนี้ไอก็คิดว่าทุกคนคงจะเต็มอิ่มพอสมควรนะคะ น่าจะได้รับอะไรดีๆจากคลิปนี้ไปบ้างเนาะ ไอก็ต้องขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ แวะเข้ามานะคะ ขอบคุณทุกการสนับสนุนที่มอบให้กับ อาร์ แอล ตลอดมานะคะ ขอบคุณในน้ำใจดีของทุกๆคนนะคะ แล้วก็เราจะกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไป อาร์ แอล จะเอาอะไรมาฝากทุกๆคน ขอให้รอติดตามก็แล้วกัน และที่สำคัญนะคะ ถ้าหากอยากเป็นกำลังใจให้กับ อาร์ แอล นานๆนะคะ ในการที่จะทำคลิปดีๆออกมาให้กับทุกๆคนได้ชม ก็ขอให้ชมคลิปจบแล้วเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆ อาร์ แอล นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเอาไว้ด้วย เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ แล้วสำหรับวันนี้ไอก็ต้องโบกมือลาแล้วนะสำหรับใครที่เป็นแฟนเพลงในการฟังเพลง cover ก็อย่าลืมไปรับฟังเพลงกันได้นะคะ อาร์ แอล ก็มีหน้าที่เสิร์ฟนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ คุณคุณเลือกก็รับประทานเอาก็แล้วกันนะคะว่าชอบแบบไหนนะ ไม่ว่าจะเป็นเพลง cover หรือว่ารับชมคลิปทั่วไปกับ อาร์ แอล ก็แวะเวียนมาบ้าน อาร์ แอล มาเยี่ยมเยียน อาร์ แอล นะคะ บอกแล้วมาบ้านนี้มีแต่ได้กับได้นะคะ <laughs> สำหรับวันนี้ อาร์ แอล ก็ต้องขอบคุณแล้วก็ต้องไปแล้วค่ะ สวัสดีนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ